สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้จะพาแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านครับ ไปดูน้องเดือนแรมครับผมที่ว่าน้องจะคลอดลูกนะครับ ท้องถึงกำหนดคลอดลูกแล้วครับผมเห็นว่าคนตาโทรไปหาผมเมื่อคืนครับว่าน้องจะคลอดลูกแล้วครับ ปวดท้องแรง วันนี้ก็เลยมาหาน้องเดือนแรมกันครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าสวนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ มาที่ขนำไร่เขตระยองนะครับ ผมเป็นสวนของน้องเดือนแรมอยู่ ยังหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้ <laughs> ขับรถหาอยู่นะครับ เขาว่าอยู่ข้างทางนะครับ ติดกับถนนใหญ่ ตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆอยู่ครับ ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้จะพาแม่ FC ไปดูกัน ว่าน้องจะได้น้องตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เป็นพังหรือเป็นพลายนะครับ ผมก็ไม่รู้อยู่เส้นเขาว่ามาเส้นนี้นะครับ ผมก็ไปถูกไหมเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวน Mountain Coffee ซูนะครับ ที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ผมที่น้องเดือนแรมปวดท้องจะคลอดลูกนะครับ ผมนี่ครับน้องเดือนแรมครับ ผม ก็ปวดท้องมากพอแล้วเบสเตลน้องเดือนแรมก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ ดูครับข้างหลังก็มีน้ำเมือกไหลออกมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวก็อุ้ยเดี๋ยวน้องก็จะคลอดแล้วครับ น้ำเมือกขาวๆไหลออกมาตลอดนะครับ ผมก็คงจะเร็วๆนี้นะครับ น้องก็จะคลอดแล้วนะครับ น้องเดือนแรมแฟมิลี่นะครับ ผมน้องเดือนแรมอายุ9 ปีนะครับ ผมอายุ9 ปีท้องแรกนะครับ ท้องแรกเลย ท้องแรกครับ อายุ9 ปีเป็นท้องแรกนะครับฮะบ่ <laughs> โอ้น้องเดือนแรมก็9 ปีนะครับ ท้องแรกนะครับ ใกล้จะคลอดแล้วครับ ตอนนี้ก็21 เดือนกับอีก5 วันนะครับ ที่ปวดท้องจะคลอดน้องนะครับ ผมอันนี้ก็แม่ควานของเดือนแรมนะครับ ผม
สวัสดีค่ะ
subscribe ให้น้องด้วยนะครับ ช่องเดือนน้องเดือนแรมแฟมิลี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ subscribe ให้น้องเขาด้วยครับนี่ครับ
มาหลายท่านแล้วนะคะ มาหลายท่านแล้วจากน้องใหม่แฟมิลี่นะคะ
ก็แรกๆก็มาหลายท่าน
ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่นะคะ
นี่ครับเราจะอัปเดตอาการไปเรื่อยๆนะครับ อัปเดตอาการเรื่อยๆของน้องเดือนแรมนะครับยังไงก็คลอดวันนี้นะครับ
อย่ามานะคะคุณจ๋าอย่ามานะ
ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ ฝนก็ตั้งเขามา ฝนก็ตั้งเขามา ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านช้างนะครับ บ้านช้างจังหวัดระยองนะครับ ผม Mountain Coffee Zoo นะครับ Mountain Mountain บอกว่า สวนช้าง Mountain Coffee Zoo นะครับผมมีช้างทั้งหมด6เชือกนะครับ ช้าง6เชือกที่นี่นะครับก็มีน้องเดือนแรมด้วยนะครับผมน้องเดือนแรมก็อายุ9ปี ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ อีก ไม่กี่อันนั้นก็คลอดแล้วครับผมเรามาลุ้นๆกันครับลุ้นช่วยน้องเป็นกำลังใจให้น้องเดือนแรมกัน เป็นกำลังใจให้น้องเดือนแรมแฟมิลี่นะครับผม ช่วยๆกันครับเป็นกำลังใจให้น้องกัน ขอให้คลอดง่ายๆปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะครับผม ตอนนี้น้องท้องได้21เดือนกับ9กับ5วันนะครับผมปวดท้องแล้วเป็นท้องแรกแล้วก็ อายุน้องก็ได้9ปีเต็มนะครับผมอาจจะอายุน้อยนิดนึงนะครับแต่เราก็ทำยังไงได้นะครับ พอผ่านผสมพันธุ์มาแล้วก็ ขอให้น้องคลอดปลอดภัยครับผม คลอดง่ายๆรักลูกนะครับผมขอให้น้องคลอดง่ายๆแล้วก็รักน้อง ดูแลน้องเก่งๆดูครับดูท้อง ตกลงมากแล้วนะครับท้องเขาบวมมากแล้ว น้องก็ ตรงนี้ก็โล่งครับเราจะได้ช่วยเหลือน้องได้ทันนะครับเพราะว่าเวลาน้องคลอดเราจะได้ช่วยเหลือน้องได้ทัน นี่ครับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ผ้าห่มแล้วก็ที่ไว้เวลาน้องตกมาเราก็จะได้ดึงน้องออกมานะครับ วันนี้เราก็จะนอนเฝ้าที่นี่นะครับเราจะอัปเดตอาการไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะนอนเฝ้าน้องเดือนแรมที่นี่นะครับ จะนอนเฝ้าน้องที่นี่นะครับผมก็จะนอนที่นี่เหมือนกันครับแต่ว่า ตอนเย็นๆก็อาจจะไปหาน้องใหม่ก่อนนะครับเอาน้องใหม่ลงน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็จะมานอนที่นี่ครับผม มานอนมาช่วยเหลือกันครับผม แต่น่าจะคลอดวันนี้แน่นอนครับผม น่าจะคลอดวันนี้แน่นอนครับ นี่ครับ น่าจะคลอดวันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ มาลุ้นช่วยน้อง ว่าน้องจะคลอด วันเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะคลอดวันนี้นะครับ ผมสำหรับผลนะ ผมว่าน่าจะคลอดวันนี้นะครับ ฝนก็มานะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลุ้นๆกันใครครับผม ทั้งฝนก็มาน้องก็จะคลอดลูกครับ ที่นี่ก็โล่งดีครับ ลมเย็นสบาย
เราปั๊มขนาดเก่งๆนี่แหละฮะ
<laughs> น่า โอ้โห
ไปหาไปมาคงดีอ่ะ โบโต้ฟ้า
บรรยากาศก็ร่มรื่นครับที่นี่ น่าอยู่
มาจ้าไป
อีพุ่งกัวเพอพี่จ้า ตอนนี้น้องก็ปวดท้องอยู่นะครับ
อาหารเด้ง
น้องปวดท้องอยู่ ยังไม่กล้าเบ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่กินหรอกครับ เพราะว่า
กินไงเสมอไงเนี่ย
น้องปวดท้องอยู่ครับ น้องไม่กล้าไม่อยากกินอะไรแล้ว กระวนกระวายปวดท้องมาก
อ๋อ
ไม่ค่อยยาซาคลิ้งวะ
ชอบสักที
โอ้
แต่เวลาไอ้ใจข้างไอ้พันบอลเซอร์เตือน
โอ้
ไอ้ตู้มันแต่เวลาน้ำมือว่าไอ้จะงัดล่ะ ไอ้ก็คือก็
ตอนนี้ก็ถ่ายออกเรื่อยๆนะครับ
ไอ้รถลงเดียวลองจะเตะตัวรถแต่ง
เดี๋ยว โบ
รถเล็กแต่ตึกกำแพง
ลดนะ <laughs>
บริงเฮาบริงมาจูแปดเซน
โอ้
กัดดูสิ
<laughs>
เวลาไอ้ตู้ไอ้ตัวใส่
ตอนนี้น้องก็
บางทีไอ้ ห้างกันนึงเด้ถ้าบางห้างไอ้อาจจะกลัวคือ เกี่ยวคือเป็นความแบบสมอง
ปวดท้องแรงอยู่นะครับ คงจะคลอดวันนี้แน่นอนครับ อาจจะเป็นช่วงค่ำ ช่วงค่ำๆนี่แหละครับ ตอนนี้เราก็อัปเดตไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูกันไปเรื่อยๆว่า น้องเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถตามที่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่กับน้องเดือนแรมแฟมิลี่ได้ ฮะ คือสอดไว้ไหน
ไว้แต่ไก
น้องก็ถ่ายไม่เป็นก้อนแล้วนะครับ ถ่ายเหลวแล้ว ฝนตกแน่นอนครับวันนี้ ยังไงก็ตก แต่ไม่ว่าจะตกมาเวลาไหนแค่นั้นแหละครับตกแน่นอน
แต่น้ำมันครับน้ำมัน ไอ้อีกาไปไหนอะ
บ่ แต่วันนี้ยังไงก็คลอดแน่นอนครับ ผมดูแล้ว น่าจะคลอดแน่นอน
ไอ้จอโซล่ามาไอ้แรกแรกพี่ ไอ้หมาเนี่ย ส่งให้ยัง
โอ้ เย็นสบายครับผม ลมเย็นสบายมากครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับผมตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว
ชนเสา
เราจะได้ เย็นๆครับผมเย็นๆลุยกับน้ำฝนนี่แหละครับสู้ๆกัน
ลูกเขาดิ้นดีครับ
ฝาก ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องเดือนแรมแฟมิลี่ด้วยนะครับผม แล้วก็น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาลุ้นกันว่าน้องจะได้พลายหรือพังกันนะครับผม วันนี้ยังไงก็คลอดแน่นอนนะครับเราเป็นกำลังใจให้กับน้องกัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณนะครับ ก็จะอัปเดตอาการไปเรื่อยๆครับผม อัปเดตอาการข่าวคราวไปเรื่อยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ